ยอดฟักทองค่ะยานางยอดฟักทองค่ะเนาะอ้อยจะผัดค่ะหลังจากลงเวทีแล้วก็จะลงผัดใส่ไข่กับหมูค่ะคุณโอภาสก็มาค่ะมาแล้วค่ะคุณน้องทุกวันค่ะ เปิดทุกวันเหมือนเดิมจันทร์ถึงอาเสาร์ค่ะ อาทิตย์ขอหยุดหนึ่งวันค่ะ ใครเข้ามาแวะทักทายก่อนได้นะคะใครเอ่ย ใครเข้ามาบอกเก่งและขยันด้วยเก่งค่ะขยันด้วยจังเลยค่ะเป็นนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะป้าที่บอกเวลาเป็นของมีค่าค่ะติดติดผักด้วยเปิดบ้านไปด้วยนะคะ หลังจากลงบ้านปิดบ้านปิดเวทีแล้วก็จะไปผัดผักค่ะ ผัดผักเสร็จก็จะอ่าถ้าไม่ได้ฝากแผนที่ไว้นอกจากจะเข้าไปแบบ อ่าพี่เขาไม่ได้เข้าไปแบบคอมเมนต์อะไรนะในคลิปให้เราค่ะเนาะเขาเขามาแต่ไลฟ์ค่ะลองผัดใส่ไข่ใส่หมูอร่อยค่ะป้าทิพย์เนาะไก่ด้วยหมูด้วยนะคะเนาะ พี่วันกับกับยายนางสวัสดีค่ะค่ะยายนางก็สวัสดีทักทายเปิดบ้านยืนยันตัวตนทักทายเพื่อนๆนะคะ ออยก็อาจจะก้มๆเงยๆนิดนึงนะคะพอดีอ่านะเด็ดผักด้วยนะคะนะได้ไปฟังเพลงเลยค่ะวันนี้ไม่ได้ไปฟังเพลงค่ะวันก่อนเมื่อวานได้ฟังเพลงค่ะเพราะมากเลยนะคะนะเพราะมากๆนะคะนะก็เป็นกำลังใจให้คุณโอภาสพาราอยู่ก่อนได้ค่ะนะอ้อยก็จะมีเพื่อนๆนะคะเข้ามาให้กำลังใจตลอดค่ะอ้อยก็เปิดบ้านทักทายเพื่อนๆยืนยันตัวตนนะคะขอบคุณเนาะก็อร่อยอร่อยนะคะวันนี้ก็ทานข้าวเหนียวเหมือนเดิมนะคะแต่กินกับข้าวสวยอร่อยนะคะนะคุณสาบอกให้หั่นอันเล็กๆค่ะแต่อ้อยก็ชอบเป็นแบบท่อนใหญ่ๆค่ะเนาะ พี่วัดก็ทักทายอ้อยได้นะคะอ้อยก็ยังเปิดบ้านอยู่นะคะ เนาะสักพักอ้อยก็จะปิดแล้วนะคะเนาะ เปิดบ้านแค่สามสิบนาทีนะคะเนาะก็เปิดบ้านเพื่อยืนยันตัวตนเปิดค่ากองมองเห็นตัวเองนะคะอ้อยก็จะนั่นด้วยนะคะเนาะก็เด็ดผักไปด้วยนะคะเนาะปอกเปลือกผักค่ะปอกนะคะเนาะท่านไหนที่แวะเข้ามาอ้อยก็ขอขอบคุณนะคะเนาะท่านไหนที่ยังไม่ผ่านก็ขอให้อ่า ผ่านกฎผ่านเกณฑ์แล้วว่านนะคะท่านไหนที่รอการมัดขอหรือไม่โอ้มันจะไกลแล้วมันจะไม่เห็นนะคะ เนาะ อ้อยก็จะเด็ดผักไปด้วยนะคะวันนี้ก็จะผัดนะคะผัดยอดฟักทองเนาะผัดยอดไม่เป็นไรค่ะนะคะเนาะอ้อยก็เปิดบ้านเรื่อยๆค่ะ เปิดบ้านทุกวันค่ะเปิดบ้านช่วงนี้ก็สามสิบนาที เขาเรียกอะไรไม่ไม่แน่ใจว่าปอกอะไรนะคะน้ำ ก็ เราจะทำไปเรื่อยๆค่ะอืม ยังไงก็เป็นกำลังใจไม่ได้เปิดบ้านเปิดเวทีก็จะคิดถึงเพื่อนๆทุกท่านทุกคนด้วยนะคะเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะเนาะยังไงใครเข้ามาก็แวะทัก แวะมาเลยค่ะขอบคุณคุณสะอิงค่ะขอบคุณคุณสะอิงนะคะเนาะอย่าลืมรับประทานอาหารทานยาด้วยนะคะคุณสะอิงก็ไม่ไม่ค่อยสบายก็เป็นกำลังใจให้หายไวๆด้วยยอดฟักทองค่ะยานางยอดฟักทองค่ะเนาะอ้อยจะผัดค่ะหลังจากลงเวทีแล้วก็จะลงผัดใส่ไข่กับหมูค่ะคุณโอภาสก็มาค่ะมาแล้วค่ะคุณน้องขอให้สุขภาพดีทุกวันเลยนะคะ หาอะไร เอ่อ ไม่เป็นไรนะคะเนาะแม่ก็ส่งกำลังใจเพียงนิดหน่อยก็เป็นกำลังใจดีๆนะคะขอบคุณป้าทิพย์ด้วยนะคะที่แวะมาส่งกำลังใจดวงแรกให้อ้อยนะคะพร้อม <laughs> ค่ะเปลี่ยนชื่อพี่หวานเป็นคุณน้ำหวานค่ะเนาะพี่หวานปราณีแก้วบัวดีค่ะนะคะเนาะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเนาะ <coughs> หลักใบแดงค่ะบางคนก็ได้หลักสิบหลักใบเขียวอย่างเงี้ยค่ะแต่พี่อ้อยนี่ยังไม่ไม่เคลื่อนไหวเหมือนคนอื่นเลยเขาขยันเนาะเขาขยันบางคนไปเหมือนกันมันมันโดนตีมือค่ะมันแบบมันออกมาเลยค่ะมันแบบเข้าไปไม่ได้นะคะ ไปวันนั้นจะไปหาใครนะ พี่คนหนึ่งเขาเขามาให้กำลัง อันนี้ก็หลังจากลงเวทีแล้วก็จะไปผัดแล้วนะผัดยอดฟักทองนะคะผัดยอดฟักทองใส่อะไรนะ ใส่ไข่ใส่ ไม่ไม่เอาไปทำกับข้าวค่ะ ป้าทิพย์ตอบกับพี่หวานป้าทิพย์วันนี้เขาแข็งแรงค่ะพี่หวาน <laughs> นะคะป้าทิพย์ตอบกับพี่หวานนะคะวันนี้ป้าทิพย์แข็งแรงค่ะนะคะ พี่หวานตอบกับยายนางสถานที่จำกัดค่ะเพราะตรงนี้เป็นอู่นะคะอู่ซ่อมรถนะคะเนาะ ก็เลยแบบมีพื้นที่จำกัดค่ะเนาะ ก็เลยต้องหาพื้นที่เวทีเนาะ ผสมเวลากันอยู่ค่ะไม่เป็นไรนะคะเนาะ อ้อยก็เปิดบ้านอีกสักพักอ้อยก็จะปิดแล้วนะคะ ให้ทุกท่านทุกคนด้วยนะคะเข้ามาแวะส่งกำลังใจให้กันนะคะ อ้อยก็ทำไปเรื่อยๆค่ะนะทักทายเพื่อนๆเรื่อยๆค่ะบางทีแบบยาวส่งด้วยเนาะคุณภาพก็ทำหนังหนังยาวช่วงแบบกรีดยางก็ได้เนาะกรีดยางก็ได้นะคะเนาะก็ระมัดระวังด้วยนะคะโทรทุกที ทีดีทุกที่ดีค่ะนะคะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะประดิษฐ์ไม่เป็นไรค่ะนะคะเนาะก็มีธุระก็ไปค่ะยอดฟักทองค่ะยานางยอดฟักทองค่ะเนาะอ้อยจะผัดค่ะหลังจากลงเวทีแล้วก็จะลงผัดใส่ไข่กับหมูค่ะคุณโอภาสก็มาค่ะมาแล้วค่ะคุณน้องอ่ะพี่หวานค่ะสวัสดีค่ะคุณน้ำหวานนะคะเนาะพี่หวานก็ได้ชื่อใหม่ค่ะเนาะได้เป็นคุณน้ำหวานแล้วค่ะตอนนี้ <laughs> สวัสดีทักทายทุกท่านทุกคนทักทายทุกคนรอบห้องค่ะนะเป็นกำลังใจให้คุณอ่าสะอิงนะคะเนาะคุณสะอิงหรือแม่สะอิงหลายๆคนเรียกคุณแม่สะอิงนะคะเนาะ เป็นกำลังใจนะคะค่ะเนาะก็พี่หวานก็ตอบกลับพี่หวานบอกว่าขอตัวไปต่อนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณพี่หวานค่ะนะขอให้เดินทางปลอดภัยประสบความสำเร็จกับสิ่งที่ทำอยู่ แบบใจจะหมดแล้วนะคะ ยายพรมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะน้องอ้อยสวัสดีทักทายยายพรค่ะนะคะเปิดเวทีเนาะ ผสมเวลากันอยู่ค่ะไม่เป็นไรนะคะเนาะ อ้อยก็เปิดบ้านอีกสักพักอ้อยก็จะปิดแล้วนะคะ เนาะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกพลังบวกค่ะนะคะดีใจกับคุณอุภาสด้วยนะคะเนาะถ้าไม่ได้ฝากแผนที่ไว้นอกจากจะเข้าไปแบบ เอ่อพี่เขาไม่ได้เข้าไปแบบคอมเมนต์อะไรนะในคลิปให้เราค่ะเนาะเขาเขามาแต่ไลฟ์ที่นะคะอยู่ข้างนอกมันก็เสียงดังค่ะเนาะเสียงดังมีเสียงรถเพราะว่าอ่าบ้านอู่อยู่ใกล้ถนนค่ะติดถนนเลยนะคะ เขาก็ได้ผลงานได้อ่าตรงนั้นเยอะๆนะคะเนาะก็เราเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาไม่รู้จะเอาอะไรลงค่ะบางทีเนาะก็กลัวแบบเราลงหนึ่งนะคะช่วงนี้เนาะ แบบถ้าเราเข้าไปหาทางแว่นมันก็จะแบบบอกไม่ถูกค่ะเราเข้าไปหาทางแว่นมันเอ่อจะโดนตีมือนะคะเนาะเพื่อนๆแวะมาทักทายพูดคุยนะคะบางวันอ้อยไม่ได้แวะไปหาท่านใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ นะขอโทษขออภัยทุกท่านทุกคนกินแบบมันเหมือนคล้ายๆมันละคายคอค่ะอ้อยไม่ชอบเวลาเขาขายค่ะเขาจะซอยซอยซอยแบบไม่ต้องแบบเอาเยื่อมันออกค่ะนำเอาไปหมูสับค่ะอร่อยอร่อยค่ะ เนาะใครๆยังไม่เคยทานก็ลองทำทานได้นะคะเนาะผัดง่ายๆแต่เวลาถ้าไม่ได้ฝากแผนที่ไว้นอกจากจะเข้าไปแบบ เอ่อพี่เขาไม่ได้เข้าไปแบบคอมเมนต์อะไรนะในคลิปให้เราค่ะเนาะเขาเขามาแต่ไรค่ะเนาะท่านไหนที่แวะเข้ามาอ้อยก็ขอขอบคุณนะคะเนาะท่านไหนที่ยังไม่ผ่านก็ขอให้อ่า ผ่านกฎผ่านเกณฑ์แล้วว่านนะคะท่านไหนที่รอการมัดขอเลยมาบิดค่ะ <laughs> กล้องบิดไปทางนี้หน่อย บังไม่เอ่ยบังหน้าเนาะก็อ้อยมันแบบอ่าแป้นพิมพ์ค่ะมันเป็นผิดเนาะก็เป็นกลายเป็นน้องจิ๊ดจ้าตอนแรกว่าจะเขียนพิมพ์เป็นน้องจิ๊ดนะคะกลายเป็นน้องจิ๊ดจ้า กล้องกล้องก็แวะมาเลยค่ะขอบคุณคุณสะอิงค่ะขอบคุณคุณสะอิงนะคะเนาะอย่าลืมรับประทานอาหารทานยาด้วยนะคะคุณสะอิงก็ไม่ไม่ค่อยสบายก็เป็นกำลังใจให้หายไวๆด้วยมากเลยค่ะขอบคุณมากมากค่ะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกพลังบวกที่มีให้กันค่ะนะคะ เนาะท่านไหนที่ว่างก็แวะสู้ๆค่ะนะคะไม่เป็นไรค่ะเนาะถ้าใครคำสองคำไม่เป็นไรค่ะเนาะคุณพันธ์ก็ทำงานค่ะทำงานของตัวเองทำงานประจำของตัวเองได้ค่ะเนาะขอบคุณมากๆค่ะจะก้มๆเงยๆหน่อยนะคะเนาะ ทายเพื่อนๆค่ะเปิดบ้านเปิดเวทีเหมือนเดิมค่ะเนาะตอนเปิดบ้านเปิดเวทีเหมือนเดิมค่ะเนาะทุกท่านทุกคนที่ใครบ้างก็แวะทักทายพูดคุยกับอ้อยได้นะคะเนาะค่ะมันจะเข้าหากันยากนิดนึงนะคะเนาะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะขอบคุณทุกท่านทุกคนด้วยนะคะที่แวะมาส่งกำลังใจเพิ่มพลังบวกให้อ้อยขอบคุณมากพี่หวานก็บอกรักรัก love love นะคะแล้วก็ส่งดอกกุหลาบให้นะคะแล้วก็คุณภาพตอบกับพี่หวานปานีสวัสดีค่ะนะคะพี่หวานบอก bye bye ค่ะ bye bye เช่นกันมาช้าแต่มานะคะให้กำลังใจค่ะขอบคุณยายพรค่ะเนาะอ้อยกะว่าเลยสักพักก็จะปิดบ้านแล้วค่ะเนาะ สามสิบนาทีแล้วนะคะเนาะสู้ๆค่ะน้องจิ๊บสู้ๆนะคะเนาะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนค่ะท่านไหนที่ยังสะสมเวลาก็สามารถไปให้กำลังใจเพื่อนๆที่ยังสะสมเวลา ยี่สิบเจ็ดนาทีแล้วเหลือนิดหน่อยค่ะ นะ ก็จะขออีกเวลาสักห้านาทีนะคะ เผื่อเพื่อนๆแวะมา ผลิตนะหนังสั้นหนังยาวออกมาให้ทุกคนได้ชมค่ะเนาะใครว่างก็แวะไป ไปดูหนังสั้นหนังยาวที่บ้านคุณสะอิงได้นะคะที่ประจวบคีรีขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณทุกพลังใจขอบคุณทุกพลังบวกค่ะที่เพื่อนๆมีให้กับอ้อยนะคะอ้อยก็เปิดบ้านทุกวันนะคะเนาะพรุ่งนี้เลยค่ะนะพี่อ้อยก็จะ เด็ดผักไปด้วยนะคะนะเด็ดผักไปด้วย